อาร์เซนอลเปิดตัวเดวิดรายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีซื้อเพิ่มอีกแน่นอนครับ เพราะว่าจูเลียนทิมเบอร์มีอาการบาดเจ็บ ก็เลยมีข่าวกับกองหลังอีกหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ขาออกครับ มีข่าวว่ากาเบรียลมากัลเญสครับอาจจะถูกปล่อยตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็อื่นๆอีกหลายคนนะครับที่จ่อย้ายออกไปอย่างเคเลียนเทียนี่นะครับฟาเรลินบาโลกันนะครับก็เริ่มมีความคืบหน้าที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว อัปเดตกันหน่อยในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ จะหมดเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยสิ้นเดือนนี้ หรือว่าตรงตามเวลาประเทศไทยเนี่ย1 กันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และโดยเฉพาะบอลเปิดฤดูกาลแล้วแบบนี้นะครับ การซื้อขายจะยิ่งเข้มข้นมากนะครับ เพราะว่า ทีมขายก็จะรู้ว่าทีมซื้อเนี่ยมึงต้องการละนะครับ อาจจะด้วยอาการบาดเจ็บ อาจจะด้วยแผนการเล่นอาจจะด้วยฟอร์มของนักเตะที่มีอยู่มันดีไม่มากพอนะครับ เพราะฉะนั้นคนขายเนี่ยขายเล่นราคาได้นะครับ หรือว่าคนจะซื้อบางทีรู้ว่าคนจะขายอยากขายนะครับ ก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ยมันก็จะต้องรีบขายรีบปิดดีลให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้มข้นแน่นอน และผมเอามาฝากทุกคนในทุกๆดีลที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับนะฝากติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเอง วันนี้มีขาเข้าแล้วก็ขาออกที่จะเอามาฝากกันนะ ทั้งที่ Official แล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปคุยรายละเอียดต่างๆนานากันนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาทนะครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับขับฟรี 90 วัน หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาทนะครับเราก็มีข้อเสนออีกมากมายครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ www.suzuki.co.th นั่นเองนะครับนะฮะมาพูดคุยกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับขาเข้าครับ Official เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูที่มาจากเบรนท์ฟอร์ดครับดาวิดรายานั่นเองนะครับก็มีการเปิดตัวใส่หมายเลข 22 นะครับแล้วก็ตอนเปิดตัวนี่คุณพ่อเข้ามาด้วยนะก็ speak สเปนกันเลยนะครับเพราะว่ามิเกลอาร์เตต้าก็เป็นคนสเปนอยู่แล้วนะครับก็พูดจาพูดคุยกันคนบ้านเดียวกันนะครับก็มีมอบเสื้อให้ทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะครับแล้วก็ หรือจะเป็นคุณปู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะอายุแกเยอะมากพอสมควรนะสำหรับ ผู้ปกครองของเดวิดรายาก็แล้วกันนะครับแล้วก็รายละเอียดของเดวิดรายาเป็นแบบนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยเซ็นเป็นผู้รักษาประตูนะครับจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาในออปชั่นที่เป็นยืมตัวก่อนนะครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับเหตุผลไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับจะช่วยในเรื่องของกฎ Financial Fair Play นั่นเองนะครับทำให้เพราะอาร์เซนอลปีนี้ซัมเมอร์นี้ซื้อมาเยอะแล้วนะครับการที่ซื้อต่อเลยเนี่ย มันอาจทำให้มีปัญหา เรื่อง Financial Fair Play ได้แต่ว่า ในการเซ็นสัญญาของอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เป็นการยืมตัวที่ต้องจ่ายค่ายืมนะครับแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดแบบบังคับซื้อด้วยนะครับเบ็ดเสร็จราคารวมประมาณ 30 ล้านปอนด์นั่นเองครับนะอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้ลง detail มากนะแต่ว่าก็ให้รู้ว่าเขามีการซื้อด้วยออปชั่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูวัย 27 ปีเนี่ยจะเข้ามาเรียกว่า ต่อกรนะครับหรือว่าเป็นคู่แข่งนะครับในการแย่งมือหนึ่งจากทางด้านของแรมสเดลแน่นอนครับผมไม่เชื่อว่าดาบิดรายาจะมานั่งตูดด้านเป็นผู้รักษาประตูมือ 2 ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเฉยๆแน่ๆนะครับแต่ว่าใครจะได้เป็นมือหนึ่งต่อจากนี้แหละครับรู้กันนะครับนะแต่ว่ากันไปก็แล้วกันนะอันนี้ Official แล้วนะครับส่วนที่ยังไม่ Official แล้วก็มีข่าวครับนั่นก็คือ 2 นักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับคนแรกก็คือทางด้านของลาป็อกครับเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะก็ซึ่งปรับเปลี่ยนเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับภายใต้การคุมทีมของโจเซฟ กอนเดียล่านะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือเจากอนซิโลนะครับซึ่งก็เป็น นักเตะที่สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานะครับเหตุผลที่เราอยากได้ทั้ง 2 คนนี้เลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพราะล่าสุดเนี่ยจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยเล่นมา อย่างเป็นทางการเนี่ย2เกมเองนะเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็เกมเปิดสนามนะครับที่ ชนะทางด้าน Nottingham Forest ไปได้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับและก็ว่ากันว่าเนี่ยอาการบาดเจ็บของจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยไม่ใช่แป๊บเดียวหายครับว่ากันเป็นหลักเดือนเลยนะครับอาจจะ2เดือน3เดือนไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังพอซื้อได้ยังพอแก้ปัญหาทันเนี่ยก็อาจจะต้องมีการซื้อมาเติมครับทั้งลาป็อกทั้งทางด้านของเจากานเซโลเนี่ยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลทันทีครับเมื่อมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยต้องการที่จะหาคนเนี่ยมาแก้ปัญหาในจุดนี้ครับทางด้านของลาป็อกเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ 29 ปีแล้วนะแล้วซิตี้เนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะไม่ได้ใช้ลาป็อกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งนอกจากลาป็อกแล้วนะครับอาร์เซนอลยังมองทางด้านของมาร์คเกฮีนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟด้วยนะครับ มาร์คเกฮีนี่เป็นนักเตะอังกฤษนะก็เล่นได้เซนเตอร์ฮาฟเหมือนกันนะครับก็จะมีความแตกต่างกันหน่อยลาป็อกนี่มีประสบการณ์สูงประมาณนึงแล้วนะครับเรียกว่าอยู่ในจุดสูงสุดของการเล่นแล้วส่วนมาร์คเกฮีเป็นดาวรุ่งครับยังจัดอยู่ในหมวดที่ยังไปได้ไกลกว่านี้อายุ 23 ปีอาจจะเป็นสเปคที่มิเกลอาร์เตต้าชอบเลยก็ว่าได้นะครับส่วนฉนวนราคาเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่า จะซื้อกันมากน้อยแค่ไหนและอย่างไรนะครับแต่ว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะ ซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือเจากานเซโลครับเจากานเซโลก็อายุ 29 ปีเช่นเดียวกันนะครับไม่น่าจะมีอนาคตกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับหลังจากที่มีปัญหากับทางด้านของโจเซฟ กวาร์ดิโอลาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนต้องปล่อยยืมให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะมีการปล่อยออกไปมีข่าวอาร์เซนอลตั้งแต่ก่อนที่ได้ยูเลียนทิมเบอร์ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าก็จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้มาอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้มาด้วยอายุแหละอาจจะอายุไม่ได้น้อยละอายุ 20 กว่าเกือบ 30 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เตต้าสเปคเขาต้องการตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของเจากอนเซโลอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่อาร์เตต้าต้องการแต่ ในเมื่อจูเลียนทิมเบอร์ซึ่งเราซื้อมาแล้วและใช้งานได้ดีด้วยมีอาการบาดเจ็บหลัก 3 เดือน 4 เดือนไม่รู้อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งใน 3-4 เดือนที่พูดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นครึ่งฤดูกาลเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องการคนที่มาแล้วแก้ปัญหาได้ทันที และมาในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับก็กานเซโลอาจจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับอาร์เซนอลก็เป็นไปได้ครับก่อนจะไปคุยขาออกกันนะครับนี่ฮะอยากมีเสื้อมาอวดกันครับนี่เสื้อของน้องลี่เล้งนะน้องลี่เล้งเขาเอาเสื้อมาฝากนะครับสวยดีนะครับเอามาป้ายยาทุกคนหน่อยครับเป็นเสื้อที่เรียกว่าทำเพื่อ ระลึกถึงมาเฟียสวิสของเรานะครับก็คือเกรนิตชาก้านั่นเองน้องลี่เล้งนี่เขาชอบเกรนิตชาก้านะครับเขาชอบผู้ชายดุดันนะฮะดูเป็นมาเฟียนิดๆนะฮะก็เลย เกรนิตชาก้าย้ายออกจากทีมไปละนะครับก็เลยทำเสื้อมาเพื่อเรียกว่า ให้เป็นของขวัญกับเกรนิตชาก้านะครับเขาทำน้อยนะครับไม่เยอะนะครับเป็นเสื้อ pre-order ตามที่ คุณสั่งนะครับก็ใครเห็นแล้วชอบนะครับผมป้ายยาเลยนะครับก็ไปซื้อได้ที่น้องลี่เล้งเดี๋ยวผม ส่งเอารายละเอียดเอาไว้ให้ข้างใต้โพสต์นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวก็ไปตามกันต่อได้แล้วกันนะครับสำหรับผมได้มาแล้วผ้าดีนะครับใส่แล้วก็สบายและที่สำคัญมันพอมันเป็นอาร์เซนอลอ่ะมันใส่ได้ด้วยความอยากใส่ทุกวันอ่ะมันหยิบมาใส่ได้ง่ายนะครับอ่ะก็ฝากเสื้อของลี่เล้งไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะอ่ะมาคุยเรื่องของขาออกกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับมีข่าวครับว่ามากัลเญสครับหลังจากที่เกมแรกไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับแม่นักข่าวเล่นข่าวทันทีเลยครับว่าถูกขายแน่มึงนะฮะไม่มีตำแหน่งในทีมแน่ๆนะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ออกมาจาก นักข่าวที่ยังไม่ใช่ tier ต้นๆกันแล้วกันนะครับยังไม่ได้ official นะแต่ว่าก็เป็นข่าวที่ฟังเอาไว้สนุกๆกันแล้วกันนะครับมีข่าวว่าทีมจากซาอุเอาอีกแล้วฮะหลังจากเซ็นนักเตะมากมายก่ายกองเลยนะครับเนย์มาร์ก็เพิ่งไปนะครับก็อยากได้มากัลเญสไปร่วมทีมด้วยเหมือนกันซึ่ง อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อกันแล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้ที่น่ากลัวว่าจะเป็นจริงก็คือเรอัลมาดริดครับอยากได้มากัลเญสครับซึ่งถ้าเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย โห แรงต้านทานมาดริดผมว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะนักเตะเองก็หลายคนก็มองมาดริดเป็นเป้าหมายเหมือนกันนะเพราะเป็นทีมใหญ่ยักษ์ใหญ่เบิ้มของยุโรปเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เรียกแทบจะเรียกได้ว่าไปเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่ได้มีข่าวอย่างเป็นทางการว่ามาดริดเสนอซื้อนะครับอ่ะแต่ก็เป็นคำถามโตๆแหละครับว่าถ้าคุณเป็นอาร์เตต้าคุณเป็นผู้บริหารของอาร์เซนอลคุณจะขายกาเบรียลมากัลเญสไหมนะครับถ้าได้ราคาที่มากพอนะ หรือถ้าขายจะขายเท่าไหร่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วกันนะอ่ะไปที่คนอื่นๆต่อนะครับมากัลเญสนี่ผมไม่ค่อยเชื่อว่าจะขายได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนที่ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะขายได้จริงนั่นก็คือฟาลารินบาโลกันครับบาโลกันยังเป็นมหากาพย์ที่ไม่จบไม่สิ้นนะฮะยังคงปักป้ายขายอยู่ณเวลานี้นะครับและล่าสุดทีมที่ดูเอาจริงเอาจังหน่อยก็คือโมนาโก ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับแต่โมนาโกเนี่ยไม่อยากจ่ายค่าตัวในระดับ 50 ล้านตามที่อาร์เซนอลต้องการนะครับก็เรียกว่ามีการเสนอ30 ล้าน 40 ล้านยูโรมาก่อนหน้านี้แล้วอาร์เซนอลก็ปัดตกไปล่าสุดเนี่ย โมนาโกอาจจะฮึดแล้วก็เสนอมาที่50 ล้านยูโรตามที่อาร์เซนอลต้องการนะครับหรืออาจจะ 45 หรืออาจจะเป็น 40 บวกออปชั่นเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ เกิดความจริงจังกับทีมโมนาโกและฟลอรินบาโลกันมากขึ้นนะครับซึ่งผมค่อนข้างเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้สำหรับดีลนี้จริงๆมีอีกหลายทีมนะที่ต้องการบาโลกันนะแต่ผมไม่ได้เห็นความจริงใจมากเท่าโมนาโกนั่นเองนะครับก็เอามาอัปเดตกันกันละกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือเจ้าชายหิมะผมครับเคเรนเทียนี่ครับหลังจากที่ต้องบอกว่าแทบจะไม่น่าจะมีอนาคตกับอาร์เซนอลแล้วนะครับโดยวิธีการเล่นต่างๆนานาด้วย สไตล์การเล่นที่มันเปลี่ยนไปนะครับมิเกล อาร์เตต้าน่าจะไม่ใช้ ทางด้านเคเรนเทียนี่เป็น นักเตะ 11 ผู้เล่นตัวจริงหรือสำรองในฤดูกาลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายออกจากทีมก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดหลังจากก่อนหน้านี้นักเตะเคยออกมาพูดนะว่าพร้อมที่จะ ทำงานอย่างหนักเพื่อสู้ให้กับทีมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะ ต้องแยกทางกันจริงๆนะครับและทีมที่ให้ความสนใจเสมอมานั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้ครับมันมีปัญหาหน่อยฮะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเห็นอาร์เซนอลเล่นตัวเหลือเกินนะครับยังไม่ยอมปล่อยกันสักทียังไม่มีการมีดีลต่างๆนานาสักทีครับเขาก็มีแผนสำรองเหมือนกันก็เหมือนเวลาเราจะไปซื้อใครถ้าไม่ได้ตัวหลักไม่ได้ตัวที่เราต้องการแผน A เขาก็มีแผน B ครับซึ่งแผน B ก็ไม่ใช่ใครครับเป็นนักเตะของทีมคู่แข่งร่วมเมืองเราครับอย่างมาร์ค คูคูเรย่าครับนักเตะเชลซีนั่นเองนะครับ คนใดคนหนึ่งแหละครับที่ นิวคาสเซิลต้องการนะครับแล้วนิวคาสเซิลเปิดหัวมาดีแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักเตะเนี่ยก็อาจจะอยากไปก็เป็นไปได้นะครับซึ่งว่ากันว่าอาร์เซนอลต้องการค่าตัวของ แบ็กซ้ายนะครับรายนี้ไม่ต่ำกว่า30 ล้านปอนด์นะถ้าได้ต่ำกว่านี้อาจจะไม่ขายนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้หรืออาจจะถอยมาหน่อยเนี่ยอาจจะ 20 กลางๆราคาเท่าๆกับตอนที่ซื้อมาจากเซลติกนะครับนะอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตกันแล้วกันอันนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะปิดดีลนี้ก่อนที่จะตลาดหมดลงในช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองครับก่อนจะปิดคลิปนะฮะ มีข่าวอัปเดตหน่อยแล้วกันอันนี้ไม่ใช่ซื้อขายละนะครับแต่ว่าเป็นอาการบาดเจ็บของจูเลียนทิมเบอร์ครับหลายคนถามมาเยอะมากนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่นัดเปิดสนามนะครับที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเนี่ยเจ็บตั้งแต่ปลายครึ่งแรกนะครับและถูกเปลี่ยนออกในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับคำถามคือเจ็บหนักไหมนะครับ ไม่ official เนี่ยบอกว่าอาการหนักครับ ว่ากันว่าปิดเทอมเลยก็คือ ฤดูกาลนี้ไม่เจอกันแล้วนะครับว่ากันทีฤดูกาลหน้า ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะร้องไห้เลยนะครับเพราะว่าซื้อมึงมาได้เล่นอยู่2เกมนะครับแล้วเล่นดีด้วยนะครับ ที่เหลือเป็นเกม pre-season นะก็แอบเสียดายมากนะครับแต่ว่าแหล่งข่าวอีกแหล่งข่าวหนึ่งนะครับไม่ official เหมือนกันก็บอกว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสแบบนั้น แต่ว่าเป็นหลักเดือนแน่นอนนะครับอ่ะแต่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เลยสโมสรประกาศเองเลยก็คือเจ็บในเรื่องของหัวเข่าขวานะครับเป็นเอ็นนะครับแล้วก็อาการเนี่ยไม่เบาครับเรียกว่าประเมินแล้วหลักเดือนแน่นอนจะ1เดือน2เดือน3เดือนไม่รู้นะครับซึ่งจะมีการสแกนต่อในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ยังไม่พร้อมแน่นอนในเกมสุดสัปดาห์ที่จะถึงนะครับในเกม Monday Night ที่ถึงไม่พร้อมแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงเกมตลอดจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับว่ากันใหม่ที่อาจจะเป็นเดือนถัดไปนะครับนี่คืออาการบาดเจ็บของจูเลียนทิมเบอร์นะต้องเอาใจช่วยหน่อยนะครับว่าสโมสรจะปรับกลยุทธ์อย่างไรกับมานักเตะที่บาดเจ็บแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกเลยนะครับสำหรับเรื่องของ อาการบาดเจ็บของจูเลียนทิมเบอร์และเรื่องของ การจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชวนคุยในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ตลาดซื้อขายประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกดีลคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยขายไหมกาเบรียลมากัลเญสนะครับหรือว่าซื้อไหมเจ้ากันเซโลลาป็อกหรือว่ามาเกฮีนะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันละกันนะครับและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับคลิปนี้คุยกันเนอร์สไปก่อนครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ